สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ บุญวิสุทธิ์นะครับ นักร้องนำวง Groove Rider และก็ The Old School All Star ครับ ที่ผมเลือก Dyson นะฮะเพราะว่าผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้บ้านผมสะอาดอยู่เสมอครับ จริงๆ แล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะฮะแล้วก็แพ้อากาศง่ายๆ เวลาเจอห้องที่มีฝุ่นนิดนึงเนี่ยจะทำให้รู้สึกคัดจมูก แล้วก็บางทีก็มีน้ำมูกไหลแล้วก็คันจมูกมากๆ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องรักษาสุขภาพอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าอาชีพนักร้องเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ เราเจ็บไม่ได้ตายไม่ได้ แล้วก็ป่วยไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเป็นหวัดหรือว่าคัดจมูกเนี่ยมันจะทำให้ร้องเพลงได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่สุดเรื่องหนึ่งครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นอื่นๆนะฮะที่เคยใช้มาส่วนใหญ่ก็พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการอุดตัน แล้วก็ต้องคอยนำไปล้างอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าถุงเก็บฝุ่นเนี่ยจะคอยเก็บฝุ่น แล้วก็มีกลิ่นที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่นะฮะแต่สำหรับ DC 62 ของ Dyson นะฮะมันแตกต่างจากสิ่งที่เคยใช้มาทั้งหมดฮะ Dyson มีเทคโนโลยีไซโคลนนะฮะที่ใช้การหมุนวนของอากาศเพื่อกักเก็บฝุ่นไว้ภายใน ซึ่งสามารถกำจัดได้ง่ายโดยการกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนตัวอีกอย่างนะครับผมชอบคอนเซปต์ Form Follow Functions ของ Dyson ที่ให้ความสำคัญกับการออกแบบรูปลักษณ์ให้มีความสัมพันธ์กับการใช้งานจริงๆนะฮะการที่พัดลมของ Dyson ไม่มีใบพัดนะฮะทำให้ไม่เกิดการตัดอากาศของใบพัด ดังนั้นลมที่เกิดจากพัดลมของ Dyson เนี่ยจะต่อเนื่องและก็เงียบมากๆ พัดลมทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราอยากได้แรงเราก็ต้องซื้อใหญ่ ๆ ขึ้น พอใหญ่ขึ้นมาเสียงมันก็จะดังขึ้น แต่พัดลม AM07 ของ Dyson นะฮะสามารถสร้างลมที่แรง โดยไม่มีเสียงของใบพัดมารบกวน และที่สำคัญที่สุดนะครับคือความปลอดภัย เพราะว่าพัดลมของ Dyson เนี่ยจะไม่มีใบพัด ซึ่งเวลาเรามีลูกเด็กเล็กแดงที่บ้านเนี่ยจะบางทีชอบเอามือไปแหย่ นอกจากนั้นนะครับด้วยความที่พัดลมตัวนี้ไม่มีใบพัดเนี่ยจึงทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาถอดใบพัดออกมาล้าง เหมือนพัดลมทั่วๆไป และยังใช้งานง่ายด้วยนะฮะด้วยรีโมทคอนโทรล ผมคิดว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการใช้งาน ประสิทธิภาพและก็ดีไซน์ Dyson คือคำตอบครับ